รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน 15:43 น.ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นรอพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับและอย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และระบบปฏิบัติการ iOS นะครับเข้าไปที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนายอยักษ์สระอุทอทหารทอทงนอหนูสระอาพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการฟังรายการของเราสดๆหรือฟังย้อนหลังก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังคำถามช่วงที่แล้วไม่ทันอุ้ยเขามีลุ้น7รางวัลกันด้วยเมื่อกี้ถามว่าอะไรอะฟังไม่ทันไม่เป็นไรครับคุณผู้ฟังครับท่านที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus เรียบร้อยแล้วคุณเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Money Plus นะครับคลิกไปที่หน้าแรกนะครับจะเห็นข้างล่างซ้ายจะมีเครื่องหมายสีแดงเขียนว่าคำถามคลิกเข้าไปดูครับคลิกเข้าไปดูจะมีทั้งคำถามมีทั้ง Choice แล้วก็มีทั้ง7รางวัลให้ทราบด้วยนะครับว่าถามว่าอะไรนะครับลุ้นกันทั้งสิ้น7รางวัลแล้วก็มีบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ SF สนับสนุนโดย Benz Star Fac ให้ลุ้นกันด้วย2รางวัลรางวัลละ2ใบช่วงนี้หนังใหญ่เข้าเพียบนะครับอย่าง ID4 พฤหัสนี้เข้าแล้วนะครับแล้วก็ยังมีหนังอภิมหา มหึมาอีกตั้งหลายเรื่องทาซานก็เตรียมจะเข้านะครับช่วงนี้ฝนตกดูหนังดีกว่าครับสบายใจด้วยหุ้นก็ปั่นป่วนผันผวนนะครับคลายเครียดได้อีกวิธีหนึ่งด้วยนะครับลุ้นกันนะครับตอบคำถามได้ไปดูคำถามได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับที่ถามไปเมื่อสักครู่นี้ถามว่าถ้าอังกฤษออกจาก EU ในวันที่ 23 มิถุนายนนี้ทางบริษัทหลักทรัพย์ RSB ประเทศไทยเนี่ยแนะนำให้ลงทุนหุ้นใดไปดู Choice นะครับแล้วก็ไปดูรางวัล 7 รางวัลว่ามีอะไรบ้างผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเชิญได้เลยนะครับส่วนดัชนีตลาดหลักทรัพย์เป็นยังไงบ้าง 15:45 น.ดัชนียังบวกอยู่ไหมโอ้โหวันนี้เดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบนะครับวุ่นไปหมดเลยล่าสุดบวก 1.63 จุดดัชนีเคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,422 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 32,700 กับอีก 8 ล้านบาทนะครับโดยมี 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดดังต่อไปนี้ครับซื้อขายอันดับ 1 บ้านปู 13 บาท 20 สตางค์บวก 30 สตางค์อันดับที่ 2 ปตท.สผ. 83 บาทบวก 3 บาทอันดับที่ 3 KBank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน 161 บาทปรับตัวลดลงมา 2 บาทอันดับที่ 4 ครับเป็น Jasmine International จำกัดมหาชน 5 บาท 55 สตางค์บวก 20 สตางค์และอันดับที่ 5 เป็น CPO ผู้บริหารร้านสะดวกอิ่ม 7-Eleven 48 บาท 25 สตางค์ปรับตัวลดลงมา 25 สตางค์นี่คือ 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในช่วง 15:46 น.นะครับส่วนทองคำเป็นยังไงบ้าง ทองคำเป็นยังไงวันนี้ปรับขึ้นปรับลงเนี่ยโอ้โหกี่รอบล่ะนะครับล่าสุดเดี๋ยวก่อนนะ1 2 3 4 5 6 รอบครับคุณผู้ฟังราคาทองคำปรับขึ้นปรับลงรวมแล้ว6รอบด้วยกันนะครับรวมแล้วราคาทองคำยังคงปรับลดลงมา100 บาทต่อ1บาททองคำนะครับราคาทองคำรวม6รอบปรับลดลงมา100 บาทต่อ1บาททองคำรอบที่6เกิดขึ้นเมื่อ 14:43 น.นะครับทองขยับขึ้นมา50 บาทนะครับรวมแล้ว6ครั้งก็เลยยังคงติดลบไป100 บาทโดยราคาทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ 21,400 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 21,500 ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ 22,000 ต้นๆนะครับมีคำแนะนำจากหลายกูรูเลยบอกว่าช่วงนี้ นะครับ wait and see นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมีเหตุผลสนับสนุนหลายข้อเลยให้กระจายสินทรัพย์ไปลงทุนในทองคำอย่างน้อยควรจะมีเบาๆไม่เกินสัก 10% ของพอร์ตลงทุนน่าจะกำลังดีนะครับ อยากฟังว่าใครแนะนำเรื่องนี้ย้อนกลับไปฟังผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับรายการ Money Plus เมื่อวันเสาร์ช่วงที่ 1 คุณแบงค์ชยนนท์รักการจนันท์หรือ Mr. Messenger พูดถึงเรื่องนี้ได้อย่างละเอียดละออมากนะครับย้อนกลับไปฟังได้เลย Money Plus ช่วงหนึ่งวันเสาร์คุณแบงค์ชยนนท์ช่วงที่2ครับเมื่อวันเสาร์ Money Plus เนี่ยคุณสานุพงศ์สุทัศน์ธรรมกุลนะครับแนะนำว่าในการจัดพอร์ตการลงทุนด้วยกองทุนรวมแบบนี้นะครับจะจัดพอร์ตยังไงดี core port ควรจะลงทุน core port หรือพอร์ตหลักในกองทุนไหนของใครแล้วตัว satellite port หรือพอร์ตรองเอาไว้หวือหวาทำกำไรเนี่ยควรจะลงทุนในกองทุนประเภทไหนกองของใครบ้างโอ้โหผมว่าจัดการลงทุนในกองทุนรวมได้เป๊ะมากเลยนะครับถ้าคุณผู้ฟังสนใจย้อนกลับไปฟังได้เลยผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับถ้าเป็นคุณแบงค์ชยนนท์รักการจนันท์ Mr. Messenger ก็ช่วงหนึ่งของวันเสาร์ Money Plus แต่ถ้าเป็นคุณสานุพงศ์สุทัศน์ธรรมกุลจากบล.ฟิลิปที่จัดพอร์ตการลงทุนผ่านกองทุนรวมเนี่ยก็เป็นช่วง2ของ Money Plus วันเสาร์ย้อนกลับไปฟังได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเชิญได้เลยนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวคุณปุ๋ยรอแป๊บนะครับช่วงนี้ครับรายการเงินทองไม่ต้องเครียดรายการทีวีโดยพี่ตู่วรวรรณธาราภูมิทางช่อง Money Channel วันอังคารที่ 21 มิถุนายนวันพรุ่งนี้บ่าย 3 โมงถึง 3 โมงครึ่งพี่ตู่ก็จะมาคุยให้ฟังเรื่อง Brexit เนี่ยแหละครับ Brexit คืออะไรจะส่งผลกระทบต่อการเมืองและเศรษฐกิจโลกอย่างไรติดตามให้ได้ครับรายการทีวีเงินทองไม่ต้องเครียดพรุ่งนี้อังคาร 21 มิถุนายนบ่าย 3 โมงถึง 3 โมงครึ่งทางช่อง Money Channel นะครับ Benz Star Fact ผู้จำหน่าย Benz Star Fact นะครับผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการจัดแคมเปญ Benz Star Fact ขอแลกรถกับคุณนะครับด้วยการเปิดโอกาสให้ลูกค้านำรถที่ใช้อยู่ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับแลกซื้อรถ Mercedes-Benz คันใหม่รุ่น C350e Plug-in Hybrid ด้วยราคาเทรดอินสูงกว่าที่อื่นถึง 100,000 บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง 19,900 บาทพร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรี Service Voucher เมื่อทดลองขับด้วยสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Benz Star Fact ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ 02 248 6699 02 248 6699 หรือ www.starfact.co.th นะครับเชิญได้เลยนะครับส่วนช่วงนี้ครับสดตรงไปที่ผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการ Money Shot ของเราคุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูนนะครับสวัสดีครับปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุทธค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
ฝนตกหนักขนาดไหนแถวแถวใกล้ๆอนุสาวรีย์ครับ <laughs> เป็นยังไงบ้าง
ตูมค่ะบึ้มเหมือนกันค่ะทั่วฟ้าค่ะวันนี้
โอ้นะมีลุ้น
พี่ยุทธก็โดนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่โดนตอนมานี่แหละนะครับยังลุ้นว่าตอนกลับจะโดนไหมนะครับโอ้โหแล้วก็หลายที่ก็ฝนตกน้ำท่วมขังด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ใช่เดี๋ยวลุ้นตอนเลิกงานนะคะถ้าหากว่าตกขนาดนี้เนี่ยฝนน่ากลัวจะรถ
ก็ลุ้น
แย่แน่ๆเลยเย็นนี้
นะครับก็เตรียมตัวแล้วครับนะปุ๋ยครับสัปดาห์นี้อะไรอะไรก็ต้อง
ค่ะ
Brexit ใช่ไหมครับปุ๋ย
ใช่ค่ะตะกี้ฟังพี่ยุทธบอกว่าเดี๋ยวจะมีพี่ตู่มาพูดใช่ไหมคะอันนี้แบบน่าสนใจมากเลยเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่หลายๆคนให้ความสนใจออกในแนวตื่นตระหนกด้วยซ้ำนะคะ
อืม
ออกไปในแนวนั้นทีนี้เนี่ยก็ดูว่าเอ๊ะไอ้ Brexit เนี่ยมันน่าจะมีผลยังไงได้บ้างนะคะก็ลองมาดูกันหลายๆมุมเท่าที่ประมวลมาเนี่ยอย่างในเรื่องของการค้าเนี่ยนะคะวันนี้เหมือนกันพี่ยุทธท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็บอกว่าถ้าหากว่าผลเนี่ยนะคะ
ครับ
ออกมาว่าอังกฤษออกจากการเป็นสมาชิกของ EU เนี่ย
อ่า
เรื่องนี้ไม่น่าจะกระทบกับการส่งออกสินค้าไทยมากนักเพราะว่าไทยส่งออกสินค้าแล้วก็ทำการค้ากับอังกฤษในสัดส่วนที่ไม่สูงที่สำคัญในอังกฤษใช้เงินปอนด์เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าแยกตัวออกมาจากยูโรซะก็ทำให้การค้าในภาพรวมเนี่ยเกิดการชะงักงันไม่น่าจะมาก
อืม ครับ อืม
แต่ว่าอันนี้มันมีการ support หรือว่ายืนยันข้อมูลนะคะโดย
ครับ
นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสของบริษัท Capital Economics ชื่อแดเนียลมาตินค่ะพี่ยุทธเขาบอกว่าผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะอยู่ในวงจำกัดแล้วก็ไม่น่าจะ
อืม
มีผลกระทบต่อคู่ค้านอกภูมิภาคยุโรปมากนัก
ครับ
จะมีบางประเทศที่มีการค้ากับอังกฤษมากกว่าประเทศอื่นๆ
อ่า
เช่นอะไรบ้างกัมพูชาค่ะ
ครับ
เวียดนามแล้วก็ฮ่องกงค่ะ
อันนี้เป็นด้านการค้าใช่ไหม
ใช่พี่ยุทธ
กระทบน้อยหน่อยนะ
ส่วนใน ค่ะ
ครับเชิญครับปุ๋ยครับ
ในส่วนของตลาดหุ้น
อ่า
มาดูจากตลาดหุ้นเนี่ยอันนี้น่าจะมีผลเร็วแต่ว่าจากวันนี้เท่าที่เราตรวจสอบสภาพของตลาดมาก็ 1,420 กว่าๆนะครับตลาดก็ยังบวกอยู่นะคะเขาบอกว่าวันนี้บรรยากาศดีเพราะว่า
ครับ
ทิศทางการลงประชามติเนี่ยมันมีการทำโพลออกมา
อ่า
ปรากฏว่าโพลเนี่ยล่าสุดบอกว่าอังกฤษเนี่ยอยากจะอยู่ใน EU มากกว่า
อืม
ก็เลยทำให้ตลาดในภูมิภาคเนี่ย rebound ขึ้น
ครับ
อันนี้เป็นผลต่อตลาดนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามตลาดหุ้นก็เตรียม
แต่ถ้าเกิดว่าโพลบอกว่าอยากออกมากกว่าเมื่อไหร่หุ้นก็อาจจะตกได้นะฮะ
อาจจะมีผลอย่างนั้นนะคะอันนี้เราตรวจสอบไปให้มันรอบด้านนะคะส่วนทองคำวันนี้นายกสมาคมค้าทองคำคุณจิตติบอกว่าถ้าหากว่าอังกฤษออกจาก
<laughs> ครับ อ่า ครับ
EU เนี่ยนะคะก็จะทำให้คนเนี่ยเหมือนกับตกใจ
ครับ
แล้วก็หันไปถือสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงอย่างเช่นทองคำมากขึ้น
อืม
นั่นก็จะมีผลทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นได้ในระยะสั้นไปถึงไหนคุณจิติบอกว่าน่าจะอยู่ที่ไปได้ไม่เกิน
ครับ อ่า
1,350 เหรียญค่ะพี่ยุทธ
อืมจะดีดยังไงก็ไม่น่าจะทะลุ1,340ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ 1,350 เหรียญสหรัฐต่อออน
ไม่น่าจะทะลุเกิน1,350เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่นี้นะคะคุณจิติบอกว่าแต่มันก็มีตัวถ่วงดุลจากเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐที่เขาบอกว่าปีนี้จะขึ้นครั้งเดียว
อืม ครับ ครับ
คาดกันว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะหากว่าขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐเมื่อไหร่ก็บอกทองจะลงค่ะ
มีปัจจัยคอยทุบอยู่ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับทองคำนะครับ
ใช่ใช่ <laughs> ก็ต้องดูกันนะคะ
ถ้าจะขึ้นรอบนี้นะครับท่านนายกจิติบอกว่าไม่น่าจะเกิน 1,350 เหรียญต่อออนซ์นะครับ
ใช่ค่ะพี่ยุทธ
แต่วันนี้ทองก็ผันผวน6รอบแล้วนะครับปุ๋ย
ใช่ค่ะ
วันนี้6รอบแล้วนะปรับตัวลดลงไปประมาณ100นะครับหลังจากที่
ค่ะ
หวือหวามาต่อเนื่องนะครับสำหรับทองคำเอาละครับจากเรื่องของ
ใช่ค่ะ
Brexit นะครับขยับมาดูถึงเรื่องที่ท่านนายกพูดเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบด้วยใช่ไหมครับปุ๋ยครับ
ใช่ค่ะวันนี้มีการเปิดเผยจากท่านปลัดกระทรวงการคลังนะท่านสมชัยสัจพงศ์นะคะบอกว่าท่าน นายกรัฐมนตรีเนี่ยเห็นชอบการแก้ไขหนี้นอกระบบแบบเบ็ดเสร็จนะคะโดยใช้อำนาจตามมาตรา
ครับ
44 นะคะโดยจะให้กระทรวงการคลังเนี่ยเตรียมรายละเอียดทั้งหมดเลยไปเสนอต่อคณะรัฐมนตรีให้เห็นชอบซึ่งคาดว่าจะมีการเสนอหลังจากการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญวันที่ 7 สิงหาคมแล้วค่ะ
อืม
สาระสำคัญของแผนแก้หนี้นอกระบบแบบเบ็ดเสร็จเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ
ท่านปลัดกระทรวงการคลังก็บอกว่าจะแยกออกเป็น2ส่วนนะพี่ยุทธนะส่วนแรกเนี่ยเป็นการแก้ไขเจ้าหนี้นอกระบบที่ปล่อยกู้คิดดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดที่ 15% ต่อปีไอ้เนี้ยจะมีโทษทั้งทางแพ่งแล้วก็อาญาถึงขั้นจำคุก
อืม ครับ อืม
ก็คือว่าเป็นโทษที่หนักกว่ากฎหมายปกติที่ใช้ในปัจจุบันนะคะ
ครับ
ซึ่ง อันนี้เนี่ยก็ยังยืนยันว่ารัฐบาลยังเปิดโอกาสให้เจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยนะคะถ้าหากว่ายังต้องการจะปล่อยกู้ต่อไปดอกเบี้ยต้องไม่เกิน 15%
อ่า
แต่ถ้าหากว่าจะเกินกว่านั้นนะคะเจ้าหนี้เนี่ยจะต้องมาเข้าระบบให้ถูกต้องมาจดทะเบียนปล่อยกู้ในระบบพิโคไฟแนนซ์
ครับ
นะคะซึ่งก็จะคิดดอกเบี้ยได้ไม่เกิน 36% ต่อปีอันนี้ส่วนแรกในแพ็กเกจของการแก้หนี้นอกระบบทั้งหมดนะคะ
อ่า ครับ
ส่วนที่2ทำอะไรส่วนที่2เนี่ยเป็นการแก้ไขหนี้ลูกหนี้นอกระบบให้สามารถเข้าถึงสินเชื่อต่ำ
อืม ครับ
นะคะหลังจากที่ไม่สามารถกู้หนี้ นอกระบบได้ปกติอันนี้จะทำยังไงก็จะให้
อ่า
แบงก์รัฐก็อย่างออมสินละค่ะแล้วก็ธกส.เนี่ยไปหาวิธีการมาซิว่า
ครับ อืม
เราจะเข้าไปช่วยให้ลูกหนี้เนี่ยเข้าถึงหนี้เข้าถึงเงินกู้ได้ยังไงบ้าง
ครับ
ซึ่งก็มีการตอบออกมาสนองตอบออกมาจากคุณชาติชายพยุหนาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะคะบอกว่า
อืม
ก็จะมีมาตรการในการที่จะช่วยแก้ปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยเบื้องต้นจะมี2มาตรการก็คืออันแรกเนี่ยนะคะจะลดภาระในการผ่อนชำระอันนี้เป็นการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะคะก็คือจะลดภาระในการชำระสำหรับลูกค้าธนาคารแล้วก็มีการปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเป็นพิเศษเป็นระยะเวลา1ปีแล้วที่สำคัญก็คือว่าจะมีการออกสินเชื่อบัตรกดเงินสด
ครับ อืม
ให้อัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าในระบบธนาคารพาณิชย์ปัจจุบัน
อืม อ๋อแบงก์ออมสินกำลังจะมีบัต
โดยจะไม่ให้เกิน 5เท่าของรายได้พี่ยุทธ
รกดเงินสดเอามาเป็นขั้นตอนหนึ่งในการแก้หนี้นอกระบบด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นขั้นตอนหนึ่งก็จะไม่เกิน5 เท่าใครบ้างที่จะมีบัตรตัวนี้ได้บ้าง
อ๋อๆๆครับ อืม
ก็จะให้คนที่มีรายได้น้อยนะคะไม่เกิน 15,000 บาทต่อเดือนหรือว่าไม่เกิน 300,000 บาทต่อปีเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะกดได้เงินวงเงินสูงสุด 70,000 บาทนะคะ
อืมอืมเร็วๆนี้ coming soon ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นแผนที่ทางออมสินเขาก็มาสอดรับกับไอ้แพ็กเกจที่จะแก้หนี้นอกระบบที่รัฐบาลกำลังดำเนินการตอนนี้ค่ะพี่ยุทธ
อา ดีครับดีครับเหลือครึ่งนาทีสุดท้ายสัปดาห์นี้มีอะไรต้องจับตาเป็นพิเศษนอกเหนือจากเรื่อง Brexit ไหมครับปุ๋ย
ก็จะมีเรื่องของประชุมกนง. 22 มิถุนายนนะคะก็หลายๆฝ่ายก็ยังคาดว่าน่าจะคงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิม
อืม ครับ
1.5% แล้วก็ต้องไปจับตาการเยือนประเทศไทยขององซานซูจีนะคะ
อืมอือๆๆ
ตรงนี้เนี่ยภาคเอกชนบอกแล้วว่าจะคุยเรื่องของแรงงานถ้าหากว่าเมียนมาเนี่ยต้องการให้ คนพม่ากลับประเทศเนี่ยก็อาจจะต้องมีแผนในการแก้ปัญหาไม่ให้เกิดภาวะขาดแคลนแรงงานในประเทศไทยค่ะ
อืม ถ้าองซานมาชวนคนงานพม่ากลับประเทศเนี่ยโอ้โฮต้องหามาตรการรับมือไว้เยอะเลยนะครับ
ลำบาก ใช่ค่ะแล้วก็มีแถลงตัวเลขส่งออกนำเข้าด้วยค่ะพี่ยุทธ
นะ ครับ ดีครับดีครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับปุ๋ยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะสวัสดีพี่ยุทธค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการของเรานะครับเวลาหมดแล้วครับ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงกลับมาใหม่พรุ่งนี้ที่นี่เวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง